หัวข้อในวันนี้คือการรีวิวไอเทมสวมใส่และ costume จาก Beginner Scroll นะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อของไข่สุ่มนะ ซึ่งเป็นไอเทม cash shop แบบจำกัดเวลาก็คือไม่ได้อยู่ตลอด พอหมดเวลาปุ๊บก็จะหายไปจากร้าน ก็เลยทำให้ไอเทมพวกเนี้ยที่ได้จากไข่สุ่มเนี่ยถือว่าเป็น Limited Item แบบเล็กๆนะครับสำหรับคนที่เคยดูไลฟ์ของทาง Gravity นะที่พูดถึงไอเทมที่มีโอกาสได้รับจากไข่สุ่มเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะจะเห็นว่าไอเทมแต่ละชิ้นมีสีที่แตกต่างกัน คือที่ชื่อเนี่ยสีเขาจะแตกต่างกัน โดยแบ่งออกเป็น 3 สีก็คือสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็เลยจะแบ่งกลุ่มของไอเทมเป็น 3 กลุ่มตามสีในคลิปนั้นเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่รู้นะ คือไม่มีใครรู้นอกจากคนที่ทำคลิปขึ้นมา ว่าการแบ่งสีเนี่ยจะสื่ออะไร แต่ว่าเราเนี่ยก็เดาว่าน่าจะเป็นการแบ่งโอกาสการ drop เหมือนเกมกาชาทั่วๆไปคิดออกไหมมันก็จะมีแบบระดับความได้ยากได้ง่ายต่างกันถูกไหมครับ ทีเนี้ยเราก็เลยจะเรียกไอ้พวกชื่อสีฟ้าเนี่ยว่าเป็นขั้น R สีม่วงเนี่ยเป็น SR แล้วก็ระดับสูงสุดคือสีแดงเนี่ยเป็น UR แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเตือนไว้อีกทีว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าการแบ่งสีเนี่ยจริงๆเขาต้องการจะสื่ออะไร หรือว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ต้องการสื่ออะไรเลยก็ได้ แค่แบบแบ่งให้มีความรู้สึกถึงความเป็นกาชาเฉยๆ โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยนะครับ กลุ่ม R ไอเทมชิ้นแรก King Bird Shadow Weapon นะครับ บวก Attack 10 เมื่ออัปเกรดถึงบวก 7 Range Damage จะเพิ่มขึ้น 1% แล้วก็สามารถใส่ร่วมเป็นเซตได้กับ Ancient Shadow Armor ที่เดี๋ยวจะพูดต่อเนี่ยนะ Attack เพิ่มขึ้นเท่ากับผลรวมของการอัปเกรด เมื่อผลรวมของการอัปเกรดมากกว่า 15 จะเพิ่ม Range Damage ขึ้น 1%
King Bird Shadow Weapon บวก Attack 10 แล้วก็บวก Range Damage 1ซึ่งหลายคนจะมองว่า Range Damage อาจจะไม่มีประโยชน์กับบางคลาสที่ใช้ Attack เหมือนกันพวกคลาส melee ทั้งหลาย แต่ไม่ใช่ skill class 3 นับว่าเป็น range ซะส่วนมาก
ชิ้นที่ 2 ก็คือ Ancient Shadow Armor ซึ่งเป็น combo กับตัว King Bird Shadow Weapon ตัว Ancient Shadow Armor เองเนี่ยใส่แล้วเพิ่มฮิต10 เมื่ออัปเกรดถึงบวก 7 จะเพิ่มฮิตอีก 10 แล้วก็ถ้าใส่เป็นเซต 2 อันก็คือบวกรวมกันมากกว่า 15 เพิ่ม range damage อีก 1
ก็เป็นไอเทมที่คิดว่าเหมาะกับสาย melee มากกว่า เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะมีฮิตไม่พอตีมอนโดนตลอด
คือพวกมอนหลังๆเนี่ยมันจะหลบเก่งมากถูกไหมพวกมอนแบบ130 140 คือจะแบบตีไม่โดนอ่ะ
ใช่
ต้องอัพ DEX เยอะจริงๆ ไปชิ้นต่อไปก็คือDexterous Shadow Weapon ก็เป็น Shadow Weapon ชิ้นที่ 2 นะครับ อันนี้ใส่แล้วบวก DEX 1 ทุกๆการอัปเกรดบวก 1 เพิ่มฮิตครั้งละ 1 แล้วก็สามารถใส่เป็นเซตได้กับตัว Dexterious Shadow Armor Dex บวก1ถ้าใส่เป็นเซต2อันก็คือ Dex เพิ่มอีก1
ชิ้นนี้ Dexterous Shadow Weapon บวก Dex 1แล้วบวกฮิตดูอ่อนแอถ้าเทียบกับ King Bird ไม่น่าจะมีคลาสไหนที่จะได้ใช้นอกจากว่าเป็น melee แล้วต้องการไปเก็บเวลกับตัวที่เราคิดไม่ถึง
โอเค มาถึงชิ้นถัดไปก็เป็นเซต combo กันก็คือ Dexterious Shadow Armor อันนี้ตัวเองก็คือความสามารถคล้ายๆกันเลย Dex บวก1แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีความสามารถเสริมอะไรมาก จะไปเป็นความสามารถเสริมที่การตีบวกไปเยอะเลยแทนก็คืออัปเกรดบวก7จะได้ Dex เพิ่มอีก1แล้วก็ถ้าอัปเกรดบวก9ก็จะเป็น Dex เพิ่มอีก1อันนี้เห็นว่าไงครับ
คิดว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่3 Dex น่าจะเหมาะกับเอาไว้ทำยามากกว่าหรือเปล่า
อ๋อใส่ทำยานะบวก Dex
เออใส่ทำยา
โอเค ชิ้นต่อไปเลย Lucky Weapon Shadow อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องสลับคำนะ อันอื่นเรียกว่า Shadow Weapon ใช่ไหมไอ้ Lucky นี่จะเรียกว่า
ใช่
Weapon Shadow ไม่เข้าใจเหมือนกัน Lucky Weapon Shadow ใส่แล้ว luck บวก1เมื่อตีบวก7 luck บวกอีก1เมื่อตีบวก9 luck บวกอีก1แล้วก็ถ้าใส่เป็นเซตคู่กับ Lucky Armor Shadow luck บวกอีก1ก็คือคล้ายๆ Dex แต่ว่าคล้ายๆไอ้ชุด Dexterious แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเพิ่ม luck แทน
อันนี้อาจจะใส่ทำยาได้ดีกว่าเพราะว่ายาของ genetic เนี่ยจะมี2แบบตอนหลังคืออันนึงเป็นอาหารอีกอันนึงเป็นยาเฉยๆก็คือของที่เรามีมาตั้งแต่อาชิมิตเลยซึ่งทั้ง2อันเนี่ยได้ stat จาก luck เต็มๆ
ชิ้นต่อไปนะครับก็คือเซตคู่กัน Lucky Armor Shadow ใส่เฉยๆเพิ่ม luck 1นะครับแล้วก็อันนี้ความสามารถพิเศษคือทุกๆการตีบวก2คือ2 4 6 8เนี่ยจะได้เพิ่มค่าคิ1ส่วนเซตโบนัสก็บอกไปแล้วก็คือถ้าใส่ร่วมกับ Lucky Weapon Shadow จะได้บวก luck อีก1
อันนี้ก็คิดว่าช่วย Assassin ตอนแรกๆชัดเจนอย่างที่ว่าการ์ดบวกคิยังหายากอยู่ทำให้เราคิ50ได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองของมาก
ก็คือช่วย boost คิง่ายขึ้นเราจะได้แบบเอา stat ไปลงอย่างอื่นบ้างใช่ไหมไม่ต้องมาลง luck แบบเยอะแยะ เรายังเหลือไอเทมอีก2ชิ้นในหมวดนี้ ก็คือ Fish in Mouth นะ Fish in Mouth ความสามารถก็คือเมื่อใส่ Fish in Mouth เนี่ยจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับ Fresh Fish เพิ่มอัตราฟื้นฟูของไอเทม Fresh Fish เนี่ยไอเทม Fresh Fish เป็นไอเทมเพิ่มเลือด 25% แค่นี้ใส่ในช่องปากก็คือช่อง Head Lower
จริงๆ Fish in Mouth เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ IRO ซึ่งเขาจะมีของหลายอย่างกว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเพราะของเราเพิ่งเปิดมันจะมีของที่ทำให้เราปั๊ม Fresh Fish แล้วได้ HP เยอะขึ้นอย่างอื่นอีกทำให้ Fresh Fish เป็นไอเทมที่น่าซื้อมาปั๊มมากแต่ของพวกนั้นยังไม่เข้าเซิร์ฟเรา
สรุปว่าไอเทมชิ้นนี้ซื้อมาใช้แล้วมันโอเคไหมดีไหม
คิดว่าตอนแรกๆโอเคอยู่ เพราะว่าเราสามารถเอา Fresh Fish ไป OC ขายได้ มันก็เหมือนของที่ทำให้เราตีมอนแล้วเราได้เงินเยอะขึ้น ผมยังไม่รู้สึกว่าการเอา Fresh Fish มาปั๊มตอนนี้คุ้ม เพราะมันแพงอยู่
โอเคในชิ้นสุดท้ายของกลุ่มนี้กลุ่มไอเทมระดับ rare นะครับชื่อสีฟ้าเนี่ย ก็จะเป็น costume ละ costume เนี่ยก็คือใส่เท่เฉยๆไม่ได้ให้ความสามารถอะไรใส่แบบน่ารักน่ารักซึ่ง ใน ชื่อสีฟ้าเนี่ยหรือระดับ rare เนี่ยมี costume แค่อันเดียวก็คือ One Immerse Hat costume ตัวเยลลี่ซึ่งเป็น homunculus ของ สายอาชีพ Alchemist เป็นตัวเยลลี่ บางคนก็ว่าน่ารักนะแต่บางคนก็รู้สึกไม่ชอบ ก็แล้วแต่คนอันนี้ costume มันแล้วแต่คนอยู่แล้วอ่ะใส่เท่นะ
หมวกชิ้นนี้ก็น่ารักอยู่ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีใครหามาใส่ เพราะว่าของที่เป็น upper หมวกเหมือนกันเนี่ย ที่ได้จากโค้ด beta มันยังบวก stat อยู่ บวก stat ถึงวันที่1เดือนหน้า เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่อยากใส่อะไรทับ
ก็โอเคเรื่อง costume นี่ก็แล้วแต่คนละกันนะครับส่วนเรื่องราคานี่ก็ รบกวนไปเช็คกันเอาเองเพราะว่าคนขายค่อนข้างน้อยอ่ะพวก costume ส่วนใหญ่นะเขาก็ใส่เองเก็บไว้เปลี่ยนเปลี่ยนใส่นะเบื่อก็เปลี่ยนอันอื่น
ส่วนมากคนรับมากกว่าคนขาย costume
ใช่เหมือนแบบคนรับนี่ก็คือแบบอยากมีหลายอันไงแบบมีคอลเลกชันหรือว่าชอบอันนี้แบบน่ารักมากอยากใส่มากก็เป็นคนรับซะส่วนใหญ่ โอเคเรามาดูที่ กลุ่มถัดไปเลยนะครับกลุ่มถัดไปเนี่ยถ้าดูจากในคลิปอ้างอิงจากในคลิปเนี่ยจะมีชื่อเป็นสีม่วงนะครับ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม SR หรือกลุ่ม Super Rare นั่นเองนะฮะมาเริ่มกันที่ใบแรกเลย Black Cat Hat ซึ่งใบนี้เป็นใบที่มีปัญหามากเนื่องจากลอง search ข้อมูลในเน็ตละเซิร์ฟอื่นเขาไม่มีกันนะคือไม่มีอ่ะ ไม่รู้จะพูดไงคือมันไม่มีมันหายากมากไม่รู้เหมือนกันว่าใบเนี้ยคือมาจากเซิร์ฟไหนมาจากใครเป็นคนคิดหรือยังไง แต่ว่ามาดูความสามารถกันก่อนความสามารถก็คือบอกว่า เมื่อถูกโจมตีด้วย physical หรือ magical ก็คือกายภาพหรือเวทก็ได้เนี่ยจะมีโอกาสที่ไล่ Dazzler Level 5 ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า Dazzler Level 5 คืออะไร Dazzler เนี่ยคือ skill Scream ของ Dancer skill Scream ทำอะไรได้ก็คือ skill Scream เนี่ยเลเวลเต็มที่เลเวล5สูงสุดละก็คือไอเทม Black Cat Hat เนี่ยสามารถ auto cast skill Scream ได้เนี่ยที่เลเวลสูงสุดเลยมีโอกาสทำให้ monster รอบๆเนี่ยติด stun 50% แต่ว่าในหมวกเนี่ยไม่ได้บอกว่าโอกาสการออกเนี่ยมันสักกี่เปอร์เซ็นต์คือไม่ได้เขียนไว้ในนี้แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยพวกหมวกที่เราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะเราก็จะอ้างอิงจากพวกตามเว็บดังๆต่างๆแต่ว่าหมวกใบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างจะหาข้อมูลยากพอสมควรแต่ว่าถ้าให้เดาก็คือโดยปกติทั่วไปแล้วนะไอเทมที่ auto cast เมื่อโดนตีเนี่ยจะมีโอกาสการทำงานประมาณ 1% หรือ 3% หรือ 5% ซึ่งถ้าเป็นหมวกใบนี้เดาว่าน่าจะแค่ 1%ส่วนความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือในนี้เขียนว่าเมื่อสวมใส่กับ Sentimental Flower หรือ Sentimental Leaf All Stat บวก1ตรงนี้ All Stat เขียนผิดนะ คือ All Stat บวก1หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า Sentimental Flower กับ Sentimental Leaf คืออะไร มันก็คือRomantic Leaf กับ Romantic Flower ก็คือใบคาบดอกคาบนั่นเอง เพียงแต่ว่าชื่อที่แปลมาเนี่ยมันมาจากเซิร์ฟเวอร์อื่นที่เขาแปลมาคนละแบบกับเรา แล้วก็ในนี้ยังไม่ได้แก้ หลายคนก็เลยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันคือไอเทมอะไรงงจัง ก็ประมาณนี้สำหรับ Black Cat Hat
Black Cat Hat ก็คิดว่าเหมาะกับสายโซโล่ที่ไปลากมอนแล้วก็ใช้ AOE ฆ่ามอน เพราะทำให้มอนที่มารุมเรามีสิทธิ์โดน stun ด้วย ผมมองว่าถ้าเราไปรับลากหรือเราไปปาร์ตี้แล้วเรามีตำแหน่งลาก เราจะไม่อยากใส่ไอเทมชิ้นนี้ เพราะมันจะทำให้มอนหยุดตาม เราจะลากมอนไม่ถึงจุดมุ่งหมายของเรา สุดท้ายหมวกอันนี้มีรูด้วยทำให้ใส่การ์ดได้
เพราะนั้นเรามาดูที่หมวกใบถัดไปกันเลยดีกว่ากับ Rabbit Bonnet ซึ่งอันเนี้ยเป็นหมวกที่เห็นมีการซื้อขายเยอะนะ คือเหมือนกับว่ามันเปิดได้ไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็มีหลายคนอยากซื้อ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมาก ทีนี้เรามาดูความสามารถกันก่อนก็คือ ในนี้บอกว่า Attack บวก10 M Attack บวก10 ลดพลังโจมตีจากมอนสเตอร์ประเภทกึ่งมนุษย์ลง 3% ลดระยะเวลา delay ของ skill ลง 3%หากอัปเกรดตั้งแต่ระดับบวก 7 ขึ้นไป ลดพลังโจมตีจากทุกธาตุลง 3% ต้านทานต่อสถานะ freezing ขึ้น 5%
อันนี้ก็ถ้าซื้อใช้ทั่วไปก็คงเอา Attack บวก10 M Attack บวก10 แล้วก็ลดระยะเวลา delay ของ skill ลง ส่วนป้องกันมนุษย์ 3% ลดพลังการโจมตีทุกธาตุลง 3% แล้วต้านทาน freeze ขึ้น 5% ดูจะเหมาะกับ Guild War ซะมากกว่า สุดท้ายไอเทมชิ้นนี้ไม่รู้เหมือนกันใส่การ์ดได้
ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันชิ้นนี้ใช้ได้อยู่
แต่ว่าจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมคือมันเป็น upper mid ก็คือใส่แล้วกินทั้งช่องหัวแล้วก็ช่องตาด้วย
อืมใช่
แล้วสุดท้ายเลเวลที่ต้องการคือ 70 เพราะฉะนั้นซื้อมาตอนแรกยังใช้ไม่ได้
อื ม วันนี้ก็ต้องดูว่าราคาสูงไหมแต่ว่าราคาที่เห็นในตลาดก็ไม่สูงมาก
ใช่ไม่สูงมาก
ถือว่าคนทั่วไป Free to Play สามารถซื้อได้ไม่มีปัญหาอะไร ชิ้นต่อไปเลยก็คือ Chic Hat นะครับอันนี้ดูความสามารถกันก่อน ป้องกันกึ่งมนุษย์และมอนสเตอร์ประเภทสัตว์ 3% ไม่สามารถอัปเกรดได้ตรงนี้สำคัญนะครับ แล้วก็สามารถใช้สกิล Double Attack Level 2 ได้ แล้วก็ถ้ามีเลเวลของ Double Attack ที่สูงกว่านี้จะทำงานในระดับนั้นแทน Max HP Max SP บวก 50 แล้วก็ Luck บวก 2
Chic Hat ก็เป็นหมวกที่หลายคนจะเอาไปเทียบกับหมวกงู ซึ่งหมวกงูเนี่ยให้ Double Attack Level 5 ส่วน Chic Hat ให้แค่ Level 2 ทำให้ Chic Hat เหมือนหมวกที่เอาไปใส่กับสายโจรมากกว่า
คือถ้าไม่ใส่หมวกพวกนี้ไม่ใส่หมวก Chic Hat ไม่ใส่หมวกงู แล้วก็จะต้องใส่ Sidewinder Guard ในอาวุธ ถูกไหมเพื่อทำให้อาวุธมันติด Double Attack ได้ ทีนี้เรามาดูชิ้นต่อไปก็คือ JJ Cap อ่ะหมวกแก๊ปอันนี้ stat ก็คือ Int บวก3 Strength บวก2 เพิ่มพลังป้องกันกึ่งมนุษย์ 11% แล้วก็เพิ่มผลจากการฟื้นพลังจาก m a s t e l a Fruit 70% m a s t e l a Fruit ก็คือที่รู้จักกันในชื่อของดอกม่วง
ต้องพูดถึงดอกม่วงก่อนเลย เพราะมันมีผลกับดอกม่วงชัดเจน ดอกม่วงมีขายที่ฮูเกล ซึ่งถ้าใครเคยเล่นเซิร์ฟก่อนหน้านี้เนี่ย จะขายอยู่ที่ 4,000 แต่ของเซิร์ฟนี้ได้ยินว่าขายที่ 8,000 เพราะฉะนั้นก็จะเปลืองกว่า ดอกม่วงเนี่ยก็มีข้อดีตรงที่มันเบา มันหนักแค่ 3 ซึ่งถ้าเทียบกับไว้เนี่ยที่หนัก 15 เนี่ยก็ถือว่าเบากว่าเยอะ สุดท้าย GG Cap ก็ยังเป็นหมวกกันกึ่งมนุษย์ที่เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเพื่อน
โอเค เรียบร้อย เราไปหมวกถัดไปเลยก็คือ Yggdrasil Herald Crown อันนี้นะครับ มาดูความสามารถ All Stat บวก5โอ้โห เดือดเลยมาถึงก็เดือด บวก Max HP 100 บวก Max SP 50 แล้วก็ถ้าอัปเกรดถึงบวก 7 หรือมากกว่า จะเพิ่ม Max HP เพิ่มอีก 1% และลดระยะเวลาการร่ายลง 1% ทุกๆ ระดับการอัปเกรด
ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ใส่ได้ทุกคน เพราะ All Stat Max HP Max SP ลดค่าไล่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ไม่คิดว่าจะมีสายไหนที่เหมือนจะอยากได้หมวกนี้เป็นพิเศษ
หมวกอันนี้มีข้อควรระวังนิดนึงก็คือมันมีหมวกที่ชื่อคล้ายกันอีกอันหนึ่งแต่มันชื่อ Yggdrasil Crown เฉยๆเคยเห็นปะ
เคยเห็นอยู่
ซึ่งหมวกอันนั้นอ่ะมันมาจากอีกกล่องนึงกล่องนั้นอ่ะ99 บาท มันมีหมวกชิ้นหนึ่งด้วยที่หน้าตาเหมือนกันแล้วชื่อคล้ายกันมากคือ Yggdrasil Crown แต่ว่าความสามารถไม่เหมือนเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะซื้อหมวกใบเนี้ย Yggdrasil Herald Crown ที่บวก All Stat บวก5เนี่ยก็ต้องดูชื่อดีๆด้วยระวังโดนหลอกขายเพราะว่ามันแบบถ้าเราแบบรีบๆหรือง่วงๆเนี่ยมันเหมือนกันมากคล้ายกันมากก็ต้องระวังด้วยตรงนี้ เราไปที่หมวกถัดไปเลยหมวกอันนี้ไฮไลท์หมวกไฮไลท์เลย King Tiger Doll Hat เรามาดูความสามารถกันก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่ามันไฮไลท์ยังไงนะครับ King Tiger Doll Hat Strength บวก2 Dex บวก2เพิ่มพลังโจมตีต่อ monster ประเภทสัตว์แรงขึ้น 10% มีโอกาสเล็กน้อยที่จะเปลี่ยนร่างของตัวเองเป็นเอ็ดการ์ราชาแห่งราชสีห์ เมื่อทำการโจมตีและได้รับการโจมตีทางกายภาพ ในระหว่างที่อยู่ในร่างเอ็ดการ์จะเพิ่มพลังในการโจมตีแต่จะเสีย SP 5 ทุกๆ 1 วิ พลังโจมตีจะมากขึ้นตามการอัปเกรดของไอเทม King Tiger Doll Hat
ก็เป็นไอเทมที่แพงที่สุดในไอเทมทั้งหมดที่เราพูดมาในวิดีโอนี้ มาดูเทคมันกันก่อน โจมตีสัตว์แรงขึ้น 10% หลายคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ว่าหมวกส่วนมากเนี่ยมันบวกไม่ถึง 10% นะ ส่วนที่ว่าเปลี่ยนร่างเป็นเอ็ดการ์แล้วพลังโจมตีเพิ่ม ผมมองว่าช่วงแรกๆมันยังไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเสีย SP ด้วย แล้วเราอยากใช้ SP กด skill เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับการต่อสู้ในระยะสั้นมากกว่า เช่นล่าบอสอะไรพวกนี้ สุดท้ายพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นขึ้นกับการอัปเกรดด้วย ทำให้เรียกว่าซื้อมาอย่างเดียวก็ยังไม่พอต้องเสียเงินอัปเกรดมันอีก
โดยสรุปก็คือหมวกเนี้ยเหมือนจะดี แต่ว่าถ้าสำหรับสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้มากขนาดนั้น
ใช่ แต่คนซื้อเก็บไว้เพราะราคาน่าจะขึ้นตอนที่ไม่มี Beginner Scroll แล้ว
ชิ้นถัดไปที่ยังอยู่ในกลุ่มของ SR อยู่นะครับ Super Rare ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นแรกเลยที่เราพูดในคลิปนี้ที่ไม่ใช่หมวกนะแต่ว่าเป็นเครื่องประดับแทนนะครับ ก็คือ Sky Jess Ring อันนี้ ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะครับ มาดู text กันก่อนว่าความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แหวนวงนี้ บวก int 3 บวก M attack 30 แล้วก็สามารถใช้ skill hiding level 1 ได้ เป็นเครื่องประดับอย่างที่บอกไปนะครับ
แหวนวงนี้ก็ตามความเห็นส่วนตัวคิดว่าเป็นอันที่ถ้าเทียบความสามารถกับราคาแล้วเนี่ยถือว่าถูก INT บวก3แล้ว M Attack บวก30ถือว่าเยอะมากสำหรับเครื่องประดับที่มีรูด้วย
ถ้าจะพูดถึงตอนนี้น่าจะเป็นเครื่องประดับที่ดีที่สุดสำหรับสายเวทเลยพูดอย่างนั้นได้ไหม
น่าจะได้นะ M Attack 30ถือว่าเยอะ
เยอะมาก ทีนี้เรามาดู 2 ชิ้นสุดท้ายของ ชุดนี้ SR นะครับ ก็จะเป็นทางด้าน costume 2 อันเลย เราจะเก็บ costume ไว้พูดสุดท้าย เพราะว่า costume เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีความสามารถอะไร เป็นเรื่องของความสวยงามเฉยๆนะครับ costume อันแรกก็คือ Little Aquarium นะครับ อันนี้เป็น costume ที่ใส่ช่องหัวกลางนะ Middle Head ก็จะเป็นเหมือนกับมีปลาอยู่รอบๆตัวเรา ก็สวยดีนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ คือถ้าพูด ว่าราคาเนี่ย มันพูดยาก คือ costume เนี่ยมันพูดเรื่องราคายากเนื่องจากคนเรามันเห็นว่ามันสวยหรือไม่สวยต่างกัน แบบบางคนเห็นว่าสวย บางคนบอกไม่สวยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจะไปเทียบว่าเอ้ยมันคุ้มไหมกับราคาเนี่ยมันพูดไม่ได้ เพราะ stat ก็ไม่มีถูกไหมก็ ข้ามเรื่องนั้นไป มาดูอีกอันนึงเลยก็คือ costume White Fox Ear Ribbon นะครับ อันนี้จะเป็นหูจิ้งจอก หูจิ้งจอกก็แน่นอนเป็น Head Upper ก็คือหัวส่วนบน ซึ่งอันเนี้ยก็จะไปทับกับไอตัว หมวกปอลิง เพราะนั้นเรามาดูที่ กลุ่มสุดท้ายกันเลย กลุ่มสุดท้ายเนี่ยในคลิปจะเป็นชื่อแดง มีไอเทมแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เราก็จะให้ชื่อว่าเป็นเรียกว่าเป็น UR Ultra Rare ก็คือ rare สุด หายากสุดประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในคราวนี้เราจะมาพูดถึง costume ก่อน เพราะว่าตัวไอเทมที่ไม่ใช่ costume อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมีพูดกันยาวนิดหนึ่งนะฮะ ตัว costume ของUR เนี่ยก็จะเป็น Gold Butterfly Wing นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครเคยเห็นหรือยัง หายากนิดหนึ่งในเซิร์ฟ เห็นคนใส่น้อยมาก แล้วก็คนขาย เห็นคนขายน้อยมาก แต่ว่าเห็นคนรับเยอะเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกเห็นคนรับเยอะกว่าคนขาย อันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัว ก็คือ Gold Butterfly Wing ใส่ช่อง garment นะครับ garment ก็คือผ้าคลุม
ซึ่งเคยเห็นคนใส่แค่คนเดียวตั้งแต่เล่นมา
คือหายากมาก เท่าที่ดูนะ หายากมาก โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงไอเทมชิ้นสุดท้ายของวันนี้กันเลย ก็คือไอเทมที่ชื่อว่า Wickbane Black Ear เป็นหูแมวสีดำ ความสามารถของมันก็คือ สร้างความเสียหายจากการโจมตีแบบ critical แรงขึ้น 10% ก็คือ crit damage แรงขึ้น 10% เมื่อคุณใช้เวทโจมตี monster มีโอกาสสูงที่จะไม่คิด M Defense เป็นเวลา 5 วินาที แล้วก็ flee บวก 10
เราก็มาดูทีละความสามารถของหมวกนี้กันเลย อันแรกก็คีแรงขึ้น 10% ก็เหมาะกับ Assassin แน่นอน เพราะคี2เท่าสามารถคีได้ง่ายกว่าเพื่อน ส่วนเทคต่อมาเมื่อใช้เวทโจมตี monster มีโอกาสสูงที่จะไม่คิด MDEF เป็นเวลา 5 วิ ความสามารถนี้คิดว่าไม่ดีอย่างที่ทุกคนคิด เพราะว่าหลังจากเราไล่เวทเสร็จ เราจะติด after cast delay หรือ delay หลังไล่ แต่ว่า skill ที่ after cast delay น้อยๆ ส่วนมากจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เลยมองว่าเทคไม่คิด MDEF เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคิด
จริงๆแล้วหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ หมวกมันก็ดูไม่ได้ดีเท่าไหร่ ใช่ไหมอ่านจากความสามารถมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกอาชีพ ถูกไหม crit damage ก็คือส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นแอดแล้วต้องเป็นแอดใส่คีด้วยนะสายมีดก็ใช้ไม่ค่อยได้ ดูไม่ค่อยคุ้ม flee บวก10ก็ บวกอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ พวกหมวกจากกะลาสีหลายอย่าง มีทั้ง strength บวก2 flee 10ก็มี agi บวก2 flee 10ก็มี แต่ว่าความพิเศษของไอตัว Wigbane Black Ear เนี่ย ก็คือว่ามันยังมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าในเซิร์ฟนี้ ซึ่งเป็นไอเทมที่สามารถ combo กันได้ นั่นก็คือ Wigbane Blacktail นั่นก็คือเป็นการ combo กันระหว่างหูแมวกับหางแมว ซึ่งตัว Blacktail เนี่ย โดยความสามารถแล้วเนี่ย ในเทคของเซิร์ฟอื่นบอกว่า เพิ่ม SPD 3%เพิ่ม Critical 7%นะ Crit Rate 7%แต่ว่าเมื่อใส่คู่กับตัว Black Ear แล้วเนี่ย จะทำให้ได้ Crit Damage เพิ่มขึ้น 10%แล้วก็ถ้าตัว Black Ear บวก 7 ขึ้นไปเนี่ย จะเพิ่ม Critical อีก 5 ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เอาเรื่องอยู่คือใช้ได้อยู่ ตรงเนี้ยคือเหมือนกับว่าเป็นการเอามาบอกไว้ก่อนว่า เอ๊ะทำไมตัว Black Ear เนี่ยมันดูไม่เห็นจะดีเลยนะ แต่ว่าเขาจัดเหมือนกับจัด ranking ไว้ให้มันตกยากเหลือเกินจากกล่องไข่สุ่มอันนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวมองว่ายังไงก็ตามอ่ะตัว Wigbane Blacktail เนี่ยต้องเข้าแน่ๆ แล้วก็น่าจะเข้ามาในกล่องกาชา หรือกล่องไข่สุ่มเนี่ยแหละ กล่องถัดๆไปอาจถ้าเป็นไปได้นะ อาจจะเข้ามาในไข่สุ่มอันถัดไปเลยที่ติดกันเลย น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าข้อมูลตรงนี้คือไม่ confirm เป็นการคาดเดาทั้งหมด
ซึ่งก็น่าสงสัยอยู่ว่า Blacktail จะเข้ามาใน Rarity อะไร เพราะ Blacktail เป็น Accessory แปลว่าเราสามารถใส่ได้ 2 อันเลย ซึ่งถ้ามันเข้ามาเป็น Ultra Rare อีก การที่จะเปิดได้ของแบบนี้ 2 อัน ถือว่าเป็นไปได้ยากมาก
จริง
เอาล่ะครับ ในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ